สวัสดีครับ ท่านผู้ชมคงมีความชื่นชอบส่วนตัว ต่อสิ่งของรอบกายหลายๆอย่าง แต่วันนี้ เราจะมาทายนิสัย จากความชอบอย่างหนึ่งบนร่างกายของเรา นั่นก็คือ นิ้วมือนั่นเอง และไม่ว่าจะเป็นมือซ้าย หรือมือขวา ก็เหมือนกันครับ ท่านผู้ชมลองยกมือขึ้นมาดู ท่านรู้สึกชื่นชอบนิ้วมือไหนเป็นพิเศษ วันนี้ เราจะมาทำนายกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ถ้าหากว่าท่าน ชอบนิ้วก้อย แสดงว่าคุณมีความใฝ่ฝัน ที่อยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรืออยากจะเป็นอยากจะมีอะไรก็ตาม แต่ไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่คุณ มีพื้นฐานเป็นคนนิสัยดี สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนยอมคน เก็บอารมณ์ และความรู้สึกได้ดี ไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่เก็บเอาเรื่องที่จะทำให้บั่นทอนชีวิตตัวเองมาใส่ใจ เป็นคนค่อนข้างมีความโรแมนติก เมื่อคุณรักใครแล้ว คุณจะรักเขาจนหมดหัวใจเลยทีเดียว หากท่านชอบนิ้วนาง แสดงว่าคุณ ชอบที่จะให้คนรอบข้างสนใจคุณ เข้ามาคอยเอาอกเอาใจ มาคอยดูแลเอาใจใส่ตัวเอง อาจดูน่ารำคาญไปบ้าง แต่จริงๆแล้ว คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมาก อ่อนไหวต่อสิ่งที่ทำให้สะเทือนใจ แต่ก็สามารถเก็บความรู้สึกของตัวเองได้เป็นอย่างดี ต่อไปครับ หากท่านชอบนิ้วกลาง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า ผู้ที่ชอบนิ้วกลาง เป็นคนที่มีจินตนาการสูง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆ ชอบความสงบ จนบางทีคนอื่นอาจมองว่าคุณเป็นคนที่เงียบขรึม แต่จริงๆแล้ว มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลา มีความหนักแน่น และไม่โลเลต่อสิ่งรอบข้าง พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลา หากท่านชอบนิ้วชี้ ความท้าทาย คือสิ่งที่คุณโปรดปราน เป็นคนที่ชอบทำอะไรแปลกใหม่เสมอ จึงทำให้มีเสน่ห์ที่ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ ชอบการแต่งตัว มีความเป็นผู้นำสูง ชอบที่จะเป็นที่ปรึกษา และให้คำแนะนำผู้อื่นได้ดี ชอบคิดค้นหาอะไรใหม่ๆ ที่แตกต่างจากผู้อื่น และสุดท้ายครับ หากท่านชอบนิ้วโป้ง หรือที่หลายๆท่านเรียกว่านิ้วหัวแม่มือนั่นเอง แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในความคิดของตัวเอง ไม่ตามกระแส และไม่ว่าใครจะมาทำอะไร ให้คุณรู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นน้อยลง ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิต หรือเซ้าซี้จุกจิก มีไหวพริบฉลาดหลักแหลม มีความซื่อสัตย์ คิดจะทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ละเอียดและรอบคอบ มักคิดทบทวนจนแน่ใจแล้วจึงตัดสินใจ ขอบคุณครับ แต่ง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 